สิกขาปะทัง สมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ มุสาวาทา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā,
สาธุ
sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ bhave.
สาธุ
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha
สาธุกับลูกไม่ค่อยมีคลื่น แม่ผึ้ง แม่ผึ้งน้อย สวัสดีค่ะ
ตุเต
คุณพารดอนแม่เองจ้าสวัสดีค่ะแม่แสงจันทร์
ชยมัง คลานิมา ลาติเร
แม่แสงจันทร์สวัสดีค่ะ สาธุกับทุกคนนะคะ
ราเทโกรัมปนา
อนุโมทนาสาธุจ้าสาธุค่ะ
วตมา ลวตา ยังขังอันติสุทาลาวิ
ว่าจะประหยัดแบตเอาไว้ขึ้นถ้ำ
นาริตวาโมริโยตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินา
แม่แบม
ราทิ อันวรังปฏิปันโน
เลยสุด คุณหมอตุ้ย
ตังตา
คุณหมอตุ้ยคนสวย
ทิตังภว เทวะสุราสุทันตังเอตังมุเสภวิตินาทิตวามุนินโตตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ
คุณ คนหมดแม่ หมด
อิตาตังธรรมนิหาตนุภานุวันตังภาวันติโยนะธรรมกังมุริมา
วันนี้แต่งตัวไม่สวยนั่งหลัง แต่งตัวไม่สุภาพไปหยอดน้ำกรดมา
วันตัง วามุริโตตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจวานปาจมุตรังอิวะ เย เยจายโตจวะตะ นะนากายปา เตตังเตนะโสมะเวเตนะเนตวามุริโตตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจาวิหายาเตชะ วาระเทโก นาเทโน นา ติยา โหตาปัญญา ปริปานาโตนิตวามุริโตตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิตันโยปนาจมุจมาวิภู พุทธเทนะธรรมาปยันโต
คนจะอยู่ เยอะจริง โอ้ยหยองหยองหยอง
เตนะ สัจจะวัชเชนะ โหตุ เต ชะยะ
โอ้ ป้าถอนอยู่นู่น พี่เอพิก สวัสดีค่ะ สาธุด้วยนะคะ สาธุบุญด้วยนะคะ พี่วีโวทู สวัสดีค่ะ คุณเอฟเจ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ NTP อนุโมทนาสาธุด้วยจ้า สาธุกับทุกคนนะคะ ต่อ ดูขาตั้งกล้อง ทุกคนจะอยู่ในจอก ขาตั้งกล้องแล้วนี่ เป็นเรื่องใหญ่ มึนบ่ยาย มึนบ่นะ <laughs> ยายลำไพ มึนขาแล้ว มึนขา มึนขา มาแต่เช้า เสียงเด็กๆ อยู่ไกลๆ ไปพู้นอีกบัดนี้
โอ้ย ไผต้นน้ำไปพู้นกันโง่คือเก่า
<laughs> ฟันผุแล้วนะ ฟันผุแล้ว ถวายข้าวพระพุทธด้วยกันค่ะทุกคน นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง อุปพยัญชนะ สัมปันนัง โภชนัง สาลีนัง พุทธกังวรัง ปูเชมิ ปูเชมะ บ่ได้ลงวัดดน สวดมนต์ก็ผิดบัดนี้ แม่อนุรักษ์ สวัสดีค่ะ มาร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ วันนี้วันเข้าพรรษา
ถวายสังฆทาน ถวายสังฆทาน
ขอให้ทุกคนที่แข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวย เข้าพรรษาขอให้เงินเข้ากระเป๋า หลั่งไหลเข้ามา ขอให้เงินคำกำแก้ว หลั่งเข้ากระเป๋า Mayaṃ bhante matakabhattāni saparivārāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni matakabhattāni saparivārāni paṭiggaṇhātu amhākañceva mātāpituupaṭṭhānaṃ katānaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายภัตตาหาร กับทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าแก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับภัตตาหารพร้อมกับเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และบิดามารดาเป็นต้น ถ้าหากตกทุกข์ได้ยาก ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าหากมีความสุข ก็ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไป
สาธุ บทสวดไม่เหมือนเดิม เราเลยไปไม่เป็น ไม่ถวายพระ ไม่ถวายแด่พระภิกษุสงฆ์เลย ถ้าเราสวดมันจะไม่เป็นแบบนี้ มันจะไปแบบทำนองเดียวกันเลย มาจากไหนก็บ่รู้ ขาตั้งกล้องนะลืมว่าจะขึ้นไปเอาก็ลืม ทุกคนจะอยู่ในจอก พี่ GHJK สวัสดีค่ะ ต้องแด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับภัตตาหารพร้อมกับทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลและนานเทอญ แล้วก็ค่อยสาธุ ผู้เฒ่าเนาะ อาจสิหลงๆ ลืมๆ อาจจะหลงๆ ลืมๆ เนาะ ผู้เฒ่าผู้แก่แล้ว แกไม่ได้ลงมาโดน มีแต่ชาวบ้านนะคะ ลงมาวันนี้ ชาวบ้านกกอก ชาวบ้านกกอกเต็มเลย ไม่ได้เพิ่มไป คิดว่าไปก็มีไป เออ รับคนละคน สละสิทธิ์ไปเขาสิ คนอื่นสิ เออ เออ เอายะ เจ้าเป็นวินบ่ยาย เออ วัดไหนคะ คนเยอะมาก วัดผาแอกค่ะ วัดข้างล่าง วัดข้างล่างตรงนี้เป็นวัดที่เวลามีบุญมีงานหรือว่าจะตรงนี้อะค่ะ ตรงนั้นมันจะรั่วนะ ตรงดำๆนะเห็นไหม ฝ้าข้างบนมันจะรั่ววันนั้นรู้สึกว่า พระอาจารย์ท่านจะมาดูแล้วนะคะ เราก็จะปฏิสังขรณ์วัด เขาเรียกปฏิสังขรณ์ไหม หรือว่า อะไร สร้างใหม่อ่ะ เปลี่ยนหลังคา เปลี่ยนเสา เปลี่ยนหลังคา เดี๋ยววันไหนเดี๋ยวจะขอแผ่บุญกับพี่น้อง ญาติพี่น้อง ใครอยากร่วมทำบุญก็ทำนะคะ เอาที่สบายใจ เอาที่เราสบายใจ ทำบุญแล้วสบายใจนะคะพี่ คนละ10 บาท 20 บาท ทำบุญ แล้วแต่จิตศรัทธา วันไหนไม่รู้วัน นี้ ต้องดูก่อน หรือจะทำผ้าป่า อาจจะเป็นปีใหม่ปีหน้าปีไหนก็ไม่รู้ รอดูก่อน รอดูพี่น้องบ้านกกอกก่อน คนเยอะมาก โน่นป้าถอนอยู่นู่น นู่น ทำวันไหนเดี๋ยว บอกบุญนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่มี โครงการยังไม่ได้ปรึกษา กับชาวบ้านนะคะ แต่มีแผนว่า เพิ่นจะเปลี่ยนหลังคากับฝ้าตรงนั้นเพราะว่าฝนมันรั่ว ฤดูฝนนะฝนมันจะรั่วนะ โอ้ ทรัพย์ภายใน อาจารย์จะพูดว่าทรัพย์ภายใน ทรัพย์ภายในก็คือการทำบุญ การสร้างทรัพย์ภายใน พระก็เยอะนะคะพี่เอ พระก็เยอะ พระนี่ รู้สึกว่า จะแปดองค์ แปดองค์นะคะ มี8 องค์ พี่หนึ่งสวัสดีค่ะ อนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะน้องเจสซี่จ้าอนุโมทนาบุญกับพี่หนึ่งค่ะ กับทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง เงินคำไหลมา เทมาเข้ากระเป๋านะคะ พระรวมสองวัดใช่ค่ะ มารวมกันตรงนี้ค่ะ รวมกันทั้งสองวัดเลย ทั้งภูผาแอกกับวัดภูหลวงนะคะ ก็จะมารวมกันอยู่ที่วัดบ้านตรงนี้นะคะ บอกให้เขามอบให้รางวัลที่นั่งเล่นอยู่ก็ มีคนเอามาให้นะพี่เด เราต้องทำบุญเยอะๆนะ ครั้งละ10 บาทก็ทำบุญ <laughs> คนดื้อเทน้อยๆนะ <laughs> ดู ฉีกตองเล่นแล้วผม น้องการ์ตูนสวัสดีค่ะ วันนี้ไม่รู้จะได้ ขึ้นถ้ำหรือเปล่าพี่เด เมื่อวานนี้ ก็ขนถุงทั้งวัน วันนี้ ไม่รู้ว่าจะได้ขึ้นไหม ยุง ขึ้นถ้าไปจากตรง เดี๋ยวขึ้นหาย เดี๋ยวมันหาย คนมาตุ้ยคนสวย ยายถอนไม่ได้เอาอันนั้นบ่หาตะกองมาบ่ สงสัยไม่ได้เอามา ตักกับข้าวใส่บาตรนะไปฉันนะคะ จะไม่จัดเป็นถ้วยใครถ้วยมันเหมือนที่อื่นนะคะ พระที่นี่
คือความรัก
พระวัดป่า
อ้าวหลวงปู่พาบุญ
คนเต็มวัดเลยสาธุ หาที่ตั้งกล้องก่อน
พระเจริญพร ข้าวตารังสุทาน เป็นวัน เป็นบุญ ยังบ่ทันเป็นมื้อเข้าพรรษา มื้อนี้เป็นวันพระ เป็นวันอาสาฬหบูชา เป็นวันบูชาเดือน 8 เดือน 8 มื้ออื่นก็เป็นมื้ออธิษฐานเข้าพรรษา มื้ออื่นตามปกติเวลาจันทรคติ จันทรคติทุ่ม มื้ออื่นเป็นวันวัสสากับฤดู วัสสากับฤดู เป็นฤดูฝน แรม 1 ค่ำเดือน 8 อันนี้เป็นฤดู เป็นฤดู อันนี้เป็นฤดูร้อนอยู่ 15 ค่ำเดือน 8 แรม 1 ค่ำเดือน 8 เป็นมื้อวัสสากับฤดู เป็นฤดูฝน เป็นฤดูฝนที่พระพุทธเจ้าเพิ่นทรงบัญญัติให้พระภิกษุสงฆ์เพิ่นอธิษฐานเข้าจากพรรษา มื้ออื่นเป็นวันภาวนาเข้าพรรษา มื้อนี้เป็นวันอาสาฬหบูชา เป็นวันที่พระพุทธเจ้าเพิ่นแสดงธรรม แสดงธรรมโปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้า แล้วก็เป็นวันที่รัตนตรัย เป็นธรรมเทศนาครั้งแรก วันเพ็ญเดือน 8 เฮ็ดเป็นบุญประเพณี บุญประเพณีเฮ็ดบุญเดือน 8 บุญประเพณีเดือน 8 บุญเข้าพรรษา บุญเข้าพรรษา เป็นวันที่พุทธศาสนิกชน พุทธบริษัท ทั้งสี่ อุบาสกอุบาสิกา บริษัทอุบาสกอุบาสิกา ได้มีโอกาสได้มาเฮ็ดบุญ ได้มาเฮ็ดบุญ ได้มาสร้างบุญสร้างบารมี ได้มาสร้างกุศลของเจ้าของในโอกาสที่เฮามีภาระหลายๆ อย่าง เฮาก็ได้มีโอกาสได้มาร่วมกัน ได้มาร่วมกัน ได้มาร่วมบุญสร้างบุญญาบารมี สร้างกุศลให้กับเจ้าของ สร้างทรัพย์ภายใน ทรัพย์ภายใน ทรัพย์ภายในคือหยัง ทรัพย์ภายในก็คือการเฮารักษาศีล สมาทานศีล เป็นทรัพย์ภายในเป็นหยัง ทานบารมีนี่ก็เป็นทรัพย์ภายใน ศรัทธา เป็นทรัพย์ทั้งเจ็ดประการ ทรัพย์ทั้งเจ็ดประการ เบื้องต้นคือการที่เฮาให้บุญให้ทาน รักษา ศีลเรียกเป็นทรัพย์ เป็นทรัพย์ เป็นทรัพย์ที่มนุษย์ของเฮาที่เฮาเกิดขึ้นมาที่ควรสร้าง เพราะว่าโอกาสที่เฮาจะได้มาเป็นมนุษย์ เป็นโอกาสที่ยาก เพราะอนาคตคือภายภาคหน้า หลังจากที่เฮาตายไป เฮาสิยังสิได้เกิดเป็นหยัง ยังมองบ่เห็น เพราะว่าทุกมื้อนี้มันความเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่าง ทำไปหลายๆอย่าง ความเรียนรู้ ความคิด ความเห็นผิดแปลกไปหลายๆอย่าง ฉะนั้นให้เฮาพยายามสร้างเป็นภาวะปัจจัย เป็นปัจจัย เป็นการอุปนิสัย เป็นอุปนิสัย
เงียบๆ หน่อยโยม
ในภพในภาวะ
อยากบอกให้เขาเงียบๆ
สร้างสัมมาทิฏฐิให้เกิดขึ้น ในบุญกิริยาวัตถุ 10 ประการ ตัวสุดท้าย ทิฏฐุสุกรรม ทิฏฐุสุกรรมคือหยัง เมื่อเฮาเฮ็ดบุญกัน 10 อย่าง เป็นให้ทานก็ตาม รักษาศีลก็ตาม เจริญภาวนา การขวนขวายช่วยเหลือ ไวยาวัจมัย บุญช่วยขวนขวายช่วยเหลือสาธารณประโยชน์ เกี่ยวกับวัดก็ตาม เกี่ยวกับชุมชนก็ตาม สาธารณประโยชน์ การขวนขวาย การอ่อนน้อมถ่อมตนแก่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อ่อนน้อมต่อผู้หลักผู้ใหญ่ ต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ การอ่อนน้อมก็เป็นบุญอีกหนึ่ง การอุทิศแก่ผู้ที่ล่วงลับหายตายไป คือพ่อแม่ของเฮาหรือญาติพี่น้องเฮาตายไป นี่เป็นบุญอีกหนึ่ง อนุโมทนามัย อันนี้เฮารู้จักอยู่แล้ว อนุโมทนามัย แล้วก็บุญด้วยการฟังธรรม บุญด้วยการฟังธรรมนี่ก็เป็นบุญคือกัน บุญด้วยการฟังธรรมต่างๆ สุดท้ายก็คือทิฏฐุสุกรรม ทิฏฐุสุกรรมคือการทำความเห็นให้ตรง ทำความเห็นให้ตรงคือหยัง คือสัมมาทิฏฐิ ทำความเห็นให้ถูกต้องตามองค์ของพระพุทธเจ้าที่เพิ่นกล่าว สัมมาทิฏฐิ คือการทำความเห็นให้ตรงตามทำนองของธรรม ให้เห็นสิ่งที่คุณงามความดี ให้ยึดเป็นสัมมาทิฏฐิ ให้คิดสิ่งที่เป็นสิ่งที่ดี สิ่งที่ดี สิ่งที่เป็นประโยชน์ สิ่งที่เป็นกุศล ให้คิดในสิ่งที่เป็นที่ดี ถ้าเฮาเกิดเป็นสิ่งบ่ดี สิ่งบ่ดีนั้นก็สิมาเกิดของเฮา แล้วก็เฮ็ดให้เฮา จิตใจเฮาเปลี่ยนแปลง ชีวิตเฮาสับสนวุ่นวาย ลังเลสงสัย ลังเลสงสัยในการทำบุญให้ทาน ลังเลสงสัยหลายๆอย่าง ถ้าเฮาบ่สร้างสัมมาทิฏฐิเกิดขึ้นในชีวิตจิตใจของเฮา ถ้าเฮาบ่สร้างตัวนี้ ถ้าเฮาบ่สร้าง ถ้าเฮาปล่อยชีวิตของเฮาไปเรื่อยๆ ถ้าบ่สร้างตัวนี้ ในอนาคตภายภาคหน้า หลังจากเฮาตายไปแล้ว หลังจากตายไป อนาคตภายภาคหน้าเฮามองบ่เห็น ฉะนั้นตัวนี้คือตัวสำคัญ ถึงเฮามองบ่เห็นก็ตาม แต่ว่าเฮาเอาพุทธเจ้าเฮาเป็นแบบอย่าง คือพุทธเจ้าของเฮาเพิ่นเป็นพระโพธิสัตว์ เพิ่นเป็นแบบอย่าง เฮาเป็นพุทธบริษัท เป็นอุบาสกอุบาสิกา ในฐานะที่เฮาเป็นพุทธบริษัท พุทธเจ้าของเฮาเพิ่นเป็นแบบอย่าง เป็นแบบอย่างที่ดี เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นศาสดาเอกของโลก เพิ่นเดินทางมาก่อนเฮา นี่เพิ่นปรินิพพานไปแล้ว อันนี้เฮามาเดินทางตามรอยของเพิ่น มาสร้างบุญสร้างกุศลตามรอยของเพิ่น ที่เพิ่นสร้างไว้ ที่เพิ่นสร้างบุญญาบารมี บารมี 10 ทัศ บารมี 30 ทัศ ที่เพิ่นเฮ็ดไว้ อันนี้คือว่าเฮาได้มาสร้างบุญส่วนกุศล ฉะนั้น ขอบุญส่วนกุศลตัวนี้จงมาปกปักรักษา ด้วยกุศลผลบุญ
หยาดน้ำได้ทีเดียว พี่สุรี พี่ก้าง สวัสดีค่ะ หมุนหลาย เดี๋ยวสักพักจะขอตัวลงละ ลงไลฟ์ละ เพราะว่ามันไม่มีคลื่นนะคะ ขอแฮงผู้ชาย เดี๋ยวขอลงไลฟ์แค่นี้ก่อนนะคะ มันมืดฝน มันเลยไม่ค่อยมีคลื่นนะคะ สาธุ สาธุบุญกับทุกคนนะคะ ที่เข้ามาในช่องของแจ๊สนะคะ สาธุ สาธุจ้า ลงไลฟ์ก่อน